สัตว์สยองยองซอง Gyeongseong Creature เป็นซีรีส์แนวสัตว์ประหลาดระทึกขวัญ ย้อนยุคว่าด้วยเรื่องราวของกลุ่มคนที่ลุกขึ้นต่อกรกับอสุรกายที่ถือกำเนิดจากความโลภของมนุษย์ โดยมีฉากหลังเป็นฤดูใบไม้ผลิปี 1945 ที่เมืองคยองซอง ชื่อเดิมของกรุงโซล จางแทซัง พักซอจุน ชายหนุ่มผู้มีฐานะได้ชื่อว่าเป็นบุรุษทรงเสน่ห์ในย่านกยองซอง เขามีพรสวรรค์ติดตัวมากมาย รวมทั้งความว่องไวในการตอบสนองสิ่งต่างๆ ในได้รวดเร็ว เขาเป็นคนเข้ากับคนได้ง่าย จึงนำพาเข้าไปสู่ตำแหน่งที่ถลำลึกเข้าไปเรื่อยๆ กระทั่งได้มาพัวพันรู้จักกับยุนชก ฮันโซฮี หญิงสาวที่มีชื่อเสียงในการเป็นโทดูกอนอ ผู้ติดตามหาคนที่หายไป เมื่อยังเป็นเด็ก ยุนชอกต้องติดตามพ่อของเธอร่อนเรระหว่างแมนจูเรีย และเซี่ยงไฮ้ ประเทศจีน ชีวิตของเธอไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ทำให้เธอเรียนรู้ที่จะรู้จักเอาตัวรอด พร้อมกับฝึกฝนทักษะด้วยการยิงปืน การใช้มีดและเครื่องจักรยุนชก เดินทางมาที่กยองซอง เพื่อตามหาแม่ซึ่งหายตัวไปเมื่อ 10 ปีก่อน ในขณะเดียวกันเมืองยองซองก็กำลังถูกคุกคามจากฝูงสัตว์ประหลาดที่ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหัน สัตว์ประหลาดเหล่านี้มีรูปร่างหน้าตาน่ากลัว และมีความดุร้ายพวกมันออกอาละวาดไล่ฆ่าผู้คนในเมืองอย่างไม่เลือกหน้า จางแทซังและยุนช็อกได้ร่วมมือกันสืบหาความจริงเบื้องหลังการปรากฏตัวของสัตว์ประหลาด และพวกเขาก็พบว่าความจริงนั้นช่างน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก สัตว์สยองยองซอง เป็นซีรีส์ที่ผสมผสานระหว่างความระทึกขวัญ และความลึกลับได้อย่างลงตัว ตัวละครในเรื่องมีพัฒนาการที่น่าสนใจ และฉากแอคชั่นก็ตระการตาซีรีส์เรื่องนี้ จึงเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ควรพลาดสำหรับคอซีรีส์แนวสัตว์ประหลาด